สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพมีเกษตรกรเข้าร่วมงานกันคับคั่งค่ะ ขณะเดียวกันทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเช่นกันค่ะ วันนี้ที่ลานขนถ่ายสินค้าศูนย์ราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดกิจกรรม โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดจันทบุรีเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดทั่วประเทศที่ได้รับเลือกจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมโดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกมาออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชน เกษตรกรทั้งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอย่างทั่วถึง โดยจังหวัดจันทบุรีถูกคัดเลือกให้เป็นจุดถ่ายทอดพิธีเปิดผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือ เอ็น บี ที เชื่อมต่อสัญญาณภาพจากจังหวัดลำปาง สุรินทร์และสุราษฎร์ธานี โดยมีนายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมเยี่ยมชมการให้บริการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรที่ร่วมให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารที่ทรงมีความห่วงใยต่อเกษตรกรไทย และประชาชนในท้องถิ่นที่ห่างไกลจากการขอรับบริการจากหน่วยงานภาครัฐเพื่อเปิดให้บริการความรู้พร้อมให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรแบบเป็ดเสร็จณจุดเดียว ทั้งยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านวิชาการเทคโนโลยีการผลิตทางการเกษตรต่อประชาชนตลอดจนช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าวิสาหกิจชุมชนจากอำเภอต่างๆด้วย สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการการสาธิตการฝึกอาชีพและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมาชิกโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นิทรรศการการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดผลผลิตทางการเกษตรและมหกรรมการจำหน่ายสินค้าคุณภาพจากวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดจันทบุรี พร้อมกันนี้ทางด้านกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ร่วมจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดเนินโพ และวัดเนินโพซึ่งมีการให้บริการของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กองทัพเรือช่วยเหลือประชาชนคอยให้บริการ พร้อมกิจกรรมสันทนาการสร้างความสนุกสนานแก่เด็กนักเรียน ร่วมแรงบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาสิ่งแวดล้อมทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ภายในโรงเรียนวัดเนินโพและวัดเนินโพ และจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเนินโพ